ตอนนี้เกดก็จะให้เพื่อนๆได้ชม พื้นที่ของบอสที่จะสร้างบ้านนะคะ ครั้งที่แล้วที่เกดมา ก็แกกำลังปรับพื้นที่ตอนนี้ปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกดก็จะพาดูอีกค่ะว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่คือ บริเวณที่จะสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่เป็น จะทำเป็น basement นะคะ เป็น cellar เป็น basement นะคะ ที่เขาขุดเนี่ย คือจะทำเป็นชั้นใต้ดินนะคะตรงบริเวณส่วนนี้เนี่ยเป็น หน้าบ้านนะคะ ทางนี้ด้านด้านหน้าของบ้านจะหันหน้ามาทางนี้นะคะ ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งค่อนข้างหลังใหญ่มากนะคะ บ้านหลังนี้ค่อนข้างใหญ่ ตอนนี้แกก็วางระบบน้ำนะคะ วางระบบท่อสำหรับน้ำทิ้งน้ำเสียนะคะ ก็จะไหลออกไปทาง เนินเขาทางฝั่งนู้นนะคะ ก็เกดก็มาอัปเดตให้ชมนะ <laughs> นี่คือวิวนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ คือมองเห็นวิวทิวทัศน์แบบสวยนะคะ นู่นน่ะเห็นมีถนนถนนใหญ่อยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ เมืองนี้ที่อยู่ตรงนี้นี่คือ Stillwater นะคะ เมือง Stillwater ในช่วงฤดูหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ มองไปทางไหนก็จะขาวขาวเต็มขาวโพลนไปหมดนะคะ ยิ่งอยู่บน เขาสูงๆอย่างนี้นะคะ ความเหน็บหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เวลาลมมาเวลาที่มีหิมะมาเนี่ยคือโหสุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆความเหน็บหนาวนะจะบอกให้ คือ บริเวณแกก็ปรับพื้นที่นี่คือกว้างมากค่ะ จะต้องตัดหญ้าโมหญ้านะคะ เวลาที่ทำเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องปลูกหญ้าบริเวณข้างหลังเนี่ยบริเวณรอบๆบ้านนี่ก็ต้องปลูกหญ้าหมดนะคะ ก็จะต้องตัดหญ้า โอเคบอกว่า เหนื่อยแน่งานนี้นะคะ แล้วก็อายุมากๆกันแล้วนะคะแล้วมาปลูกบ้านอยู่บนเนินเขาลักษณะนี้ต้อง take care หลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียว นี่เป็นบริเวณเอ่อ เอ่อเป็นเนินลงไปนะคะ บริเวณแถบนี้แกบอกว่าแกจะหา หาอะไรมาปลูกให้มันคลุมพื้นที่จะได้ไม่ต้องตัดหญ้าแกว่าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะยากมากเวลาที่จะตัดหญ้านะคะแกก็เลยแนะนำไปว่าให้หาหินมาเลแกบอกอย่างเงี้ยคือปูด้วยหินทั้งหมดเลยนะคะ หาหินก้อนใหญ่ๆอ่ะเอ่อซื้อหินแบบก้อนใหญ่ๆนะมาปูทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะได้ไม่ต้องไปตัดหญ้าแกบอกแกอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกว่าอาจจะต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าฉันคงไม่ไหวแกบอกอย่างนี้นะคะ เพราะ <laughs> แกเริ่มอายุมากกันแล้วเนาะ เอ่อ บอสผู้หญิงก็หกสิบสี่แล้วบอสผู้ชายก็หกสิบสามนะคะ ต่างคนก็เริ่มมีอายุกันแล้วเดี๋ยวก็จะ retire ได้ไม่กี่ปีเนี่ยแหละค่ะที่จะพาไปเก็บเห็ดค่ะ ตอนนี้รอบอสนะคะ รอบอสก่อน <laughs> บอสไป จอดดูที่พื้นที่อีกที่หนึ่งนะคะ คือแกซื้อ ซื้อร้านอาหารนะคะ ซื้อร้านอาหารเก่า จะนำมาปรับปรุงยังไง เดี๋ยวมีโอกาสจะไปถ่ายมาให้ชมนะคะ นี่มาเจอเห็ดนะคะ เหมือนเห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆ คือกันเลยกับเห็ดเผิงบ้านเฮานั่นพี่น้องจ๋ามันแมนบ่ผู้ใดหูซอยบอกแน่ค่ะ <laughs> มันแมนบ่ เนี่ย แต่ว่ามันบ่ไอไอข้างหลังมันน่ะบ่บ่คือเห็ดเผิงนี่แหละว่าไป เห็ดเผิงข้างหลังมันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรูเล็กๆเนาะแต่อันนี้มันเป็นเป็นเกลียวนะคะ เป็น ลักษณะนี้นะคะ เนี่ย แกบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแกมาเดินแต่เยอะเลยนะคะ เยอะเลยเยอะมาก เนี่ย บอกว่าตอนนี้มันแห้งไปหมดแล้วแกว่ามันแห้งไปหมดแล้ว เนี่ย โอ้ มันคือเห็ดอะไรล่ะเพื่อนๆดู <laughs> เรามาศึกษานะคะ เรามาเรามาดูนะคะ เราไม่ได้มาเก็บนะ แต่เนี่ยดอกนี้นะคะในนี้เป็นดอกเล็กมันเนาะลักษณะเหมือนเห็ดเผืองเลยพี่น้องจ๋าคือแห้งค่ะ เนี่ย อันนี้แกก็จะเอาไปโรยนะ เนี่ยเขียนมาอย่างดีนะคะ เนี่ย Pearl Oyster เป็นเห็ดป่าเนี่ยเพื่อนๆ เห็ดป่าแกเอาบดผสมกับน้ำแล้วก็จะเอามาโรยเผื่อว่ามันจะเกิดไม่เกิดก็แล้วไปนะคะ <laughs> ยะ พอได้เสร็จมา มาพาเพื่อนแกมาด้วยทางฝั่งนู้น นี่ โอ้ย บอกว่านี่เจอมีดอกใหญ่ๆว่างั้น นี่โอ้มันก็เยอะจริงๆนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไรนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย Yeah, I see that. เนี่ยดอกใหญ่มากค่ะเป็นดอกใหญ่มากนะคะ ดอกเล็กก็มี ดอกใหญ่ก็มี
I think this is edible.
I don't know มามา แกบอกว่ามันเป็นเห็ดกินได้เก็บไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่านะเนี่ย แต่มันงามอีหลีเด้อพี่น้องงามงามมึงนะ เนี่ยงามงามมันกินได้นี่เนาะอุ้ยเป็นตะแกรงแสบอยู่ไหนพี่น้อง เนี่ยใครที่เคยเก็บใครที่เคยทราบก็ ช่วยบอกกันทีนะคะเพื่อนๆนี่ลักษณะมันเป็นแบบนี้ เนี่ย ขามันก็เป็นแบบนี้ นี่ เยอะเลยค่ะ ดู เนี่ยเก็บเก็บเอา <laughs> เก็บเก็บเอาแต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
Yeah, I think
What you gotta do, Mama? You can't eat if you're not positive.
I'm gonna if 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 yeah, well, I'm gonna find out. This is edible.
Yeah.
People used to pick this.
Yeah. เดี๋ยวบอกว่าแกจะเก็บไปก่อนเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า
Yeah.
ไปศึกษาดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่ามันกินได้หรือเปล่า
Mm-hmm. Mm-hmm.
ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่กิน
Yeah.
ไม่กินได้ก็ค่อยกินนะคะ <laughs> Big is beautiful.
There's a, was so many.
โอ้ดูเห็นไหมมีลำธารด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้คือแกจะซื้อนะคะกำลังจะซื้อกำลังทำเรื่องกันอยู่ค่ะ โอ้ <laughs> ได้หลายแล้ว <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆดูมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้
Yeah, I mean, I not.
<laughs> อันนี้คือเห็ดอะไรก็ไม่ทราบนะคะ หน้าตาค่อนข้างจะน่ากลัวนะ <laughs> หน้าตาน่ากลัวค่ะ เออ บางทีเห็ดที่หน้าตาน่ากลัว บางทีก็เป็นเห็ดกินได้ก็มีนะเพื่อนๆ ก็ต้องศึกษาดู พื้นที่สวยงามมากจริงๆค่ะ มีลำธารไหลใสเย็นมากค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสุดยอดนะ แกจะเอ่อบอกว่าแกจะ clean up บางส่วนบางพื้นที่นะคะ แล้วก็มาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆของแก สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติ Get wet peanut.
You could run it here, but we'd have to kind of like stone that off.
นี่มาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะเหมือนกับไอ้ประปะการังนะคะ เขาเรียกว่าไอ้อะไรก็ไม่ทราบนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็น edible นะเก็บว่าเก็ก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเคยเห็นนะ อย่ามาเชื่อนะ <laughs> อันนี้คือพามาเดินป่ามาหาดูนะคะ ว่ามีเห็ดอะไรเกิดบ้างหรือเปล่าเนาะดูว่าเห็ดอะไรลักษณะหน้าตาแบบนี้ สวยมากค่ะ เหมือนดอกไม้เลยอ่ะ ดูใกล้ๆสิ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ <laughs> สวยมากเลยนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติเนาะ
Look at all those little lion manes you got.
Oh, she's strong. Let me see, Mama.
Wow. Feel them. They feel so soft.
Oh yeah, this is not like lion mane. Look like lion mane.
Feel them. They're like rubbery.
Yeah. Oh my goodness. <laughs> Yeah.
You, you have a good eye.
It like a rubber.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
But we're not allowed to eat them?
You can't buy.
Well, we have to make sure it's edible.
Make we gotta make sure it's old.
Have to make sure. Yeah.
It's going out.
Yeah.
That's why it's supposed to be bright white. Yeah, clean all this out and clean
น้ำเย็นมากเลย น้ำ เย็น น้ำเย็นน้ำ
whatever I think might be there.
ใสไหลเย็น เย็นเข้าไปถึงรองเท้าเลยทีเดียว
Huh?
<laughs> เจอองุ่นป่าค่ะองุ่นป่าเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ้าพวกเนี้ยดกขนาดค่ะ โอ้ยชิมไปด้วยหนึ่ง เปิดหูเปิดตาเลยค่ะ <laughs> คือมันเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวมากนะคะ เครือองุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะแยะเลย คือมันยังไม่สุกนะคะ เนี่ยองุ่นเขียวนะ แต่ว่ามันยังไม่สุกนะคะ ยังไม่ ยังไม่พร้อมที่จะเก็บทาน โอ้ย นี่ถ้าไปตำคงจะแซ่บพี่น้องจ๋า ว่าไปตำน่าจะแซ่บนะ ไม่เคยลองนะ ว่าไป ลองดูไหมเนี่ย <laughs> เก็บไปจะพ่วงมึงไปไปจิ้มน้ำพริกมึงนะ เนาะ คือมันสิแซ่บดีเนาะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ